อร่อยอยู่ อร่อยนิดนึง เราจะมารีวิวรสนี้ครับ อันนี้ครับ เราจะกินรสนี้ครับ คือรสส้มครับ อันนี้ก็คือรสเหลือง ไม่รู้อะ นี่ก็คือแตงโมครับ นี่ก็คือองุ่นครับ นี่ก็คือผักครับ นี่ก็คือใบไม้ครับ ไม้ใบไม้มีหลายสี สีม่วง กินอ่ะ อร่อย สีม่วงรสชาติเป็นยังไง หวานเปรี้ยว หวานเปรี้ยว สตรอเบอรี่ครับ นี่ก็สีชมพูครับ เอาตักไม่ได้ อร่อยมากอะ